สำหรับวันนี้นะครับผมจะเดินทางไปที่ เซอร์เบียนะครับ ผมก็เข้ามาภายในสนามบินมินสเบลารุสเรียบร้อยนะฮะเช็คอินเรียบร้อยนะครับนี่ฮะผมใส่เสื้อเบลารุสด้วยนะครับนี่ฮะ ก็ซื้อมาเพิ่มได้อีก 2 ตัว ตัวนี้แล้วก็อีกตัวนึงยังไม่ได้ใส่ในกระเป๋านะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะเดินทางไปที่ เซอร์เบียนะครับ โดยก่อนจะไปเซอร์เบียเนี่ยเราต้องไปเปลี่ยนเครื่องที่อิสตันบูลก่อนนะครับอิสตันบูลนี่ก็บินประมาณ 6 ชั่วโมงครึ่งนะครับ 6 ชั่วโมงครึ่งก็ถึงอิสตันบูลแล้วก็เปลี่ยนเครื่องอีก 4 ชั่วโมงนะฮะแล้วก็จะไปที่เซอร์เบียกรุงเบลเกรดนะครับ ซึ่งเบลเกรดเนี่ย จากอิสตันบูลเนี่ยใช้เวลาแค่ชั่วโมง 40 นาทีเองนะครับ นะฮะนี่ฮะก็เต็มอิ่มนะครับกับ ประเทศ ที่มาค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับเบลารุสนะครับ ก็เที่ยวอย่างเต็มอิ่มเลยนะครับ จริงๆก็ค่อนข้างจะได้ทั่วเลยเพราะประเทศเขาเนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่มากนะฮะ อันนี้ผมอยู่ในโซนดิวตี้ฟรีครับดิวตี้ฟรีเขากว้างประมาณแค่นี้นะฮะไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีเสด็จพวกแอลกอฮอล์ กับ พวกเครื่องสำอางนิดหน่อยนะครับไม่ค่อยมีของแบรนด์เนมนะฮะที่นี่นะฮะ โอเค เดี๋ยวก็เตรียมตัวนะครับ ตอนนี้7โมงเช้านะฮะก็น่าจะประมาณ boarding ประมาณ7โมง55นะครับ เราจะบินประมาณ8โมง20เดี๋ยวติดตามต่อนะครับ เราจะไปเที่ยวที่เซอร์เบียกันครับ40 นาทีนะครับ ก็มาถึงแล้วนะครับ เซอร์เบียนะครับ กรุงเบลเกรดนี่นะฮะข้างนอกครับ ยังสว่างอยู่เลยนะครับ ตอนนี้ประมาณ ทุ่มกว่า นะฮะทุ่มกว่าถ้าจำไม่ผิดเวลานะฮะ กำลังจะ ผ่าน immigration ครับ แล้วก็มาซื้อซิมเรียบร้อยนะครับ ความตลกอยู่ตรงที่ว่าซิม prepaid ใช้สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ เราไม่สามารถจะใช้ postpaid ได้ แต่ถ้าแปลว่า prepaid เนี่ยมีแต่ 3G นะฮะไม่มี 4G นะครับ แล้วก็ไม่มี 5G นะครับ ดังนั้นเนี่ย การลงรูปหรือลงคลิปเนี่ยอาจจะช้ามากๆเลยนะครับ แต่ว่าดีที่ซิมเขาถูกนะครับ ซิมเนี่ย10 จิกะไบต์เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ 5 ยูโร ก็ตกประมาณ 175 บาทเท่านั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็คือถ้าใครจะซื้อซิมนะครับ แนะนำให้ซื้อซิมมาจากไทยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมก็คงต้องกลับมาเอาซิมนี้ออกนะครับ แล้วก็กลับมาเปลี่ยนไปใช้ซิม True Fi นะครับที่ซื้อมาหรือจะเป็นของ True หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็คงต้องกลับมาใช้ซิมไทยนะฮะเหมือนเดิม เพราะว่า ซิมที่นี่นะครับ prepaid สำหรับนักท่องเที่ยวเนี่ยมีแต่ 3G เท่านั้นนะครับ นี่ผมก็แลกเงินมานะครับนี่นะฮะเขามีตั้งแต่แบงค์ 2,000 ไปจนถึงแบงค์10นะครับนี่นะครับมีหลายแบงค์แต่ผมมันจะแลกเฉพาะเอาไว้สำหรับ collect เท่านั้นนะครับ ก็คือเราจะอยากได้แบงค์ใหม่ๆ แต่เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยคือมีแต่แบงค์แบบนี้แหละ ไม่ได้พิมพ์แบงค์นานแล้วเขาบอกงี้นะครับ สำหรับตัว 2,000 เนี่ยนะครับ ราคามันก็ จะตกอยู่ประมาณสัก 500-600 บาทนะครับ เพราะว่า 1 ยูโรเนี่ยจะเท่ากับประมาณ 116 นะครับ เท่ากับ 116 ของเงินประเทศเขานะครับ นี่ฮะเดี๋ยวผมก็จะเลือกเก็บเฉพาะใบเล็กๆ เป็นที่ระลึกเฉยๆนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เราก็น่าจะใช้บัตรเครดิตได้ แต่ว่าถ้าซื้อของหรือทิปหรืออะไรก็ตาม เราก็อาจจะต้องใช้เงินพวกนี้ครับ ครับหน้าตากรุงเบลเกรดนะครับ ประเทศเซอร์เบียนะฮะ ประมาณนี้นะครับ อากาศนี่บอกเลยว่าร้อนนะครับ และนี่ก็คือไกด์ของเรานะครับ สำหรับโปรแกรมวันนี้ของเรานะครับ ก็เราจะไปเที่ยว hill นะครับ ก็คือออกไปข้างนอกหน่อยนะครับ แล้วก็ city tour ซึ่ง ที่เบลเกรดแห่งนี้นะครับ ก็มีอะไรที่น่าสนใจเยอะแยะมากนะครับ ประวัติศาสตร์อันยาวนานของเขานะครับ ตั้งแต่สมัยเป็นยูโกสลาเวียเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามดูต่อครับ ตอนนี้ผมให้ดูบรรยากาศด้านหน้า ในเมืองกันนิดนึงนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ9 โมงกว่าครับ ให้ชม นี่ฮะ นี่ครับกำลังจะไปที่รถนะครับ เดี๋ยวติดตามต่อครับ เราทรงชมนะครับ เมืองเบลเกรดนะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ช่วงที่เรามานะครับเป็นช่วงสปริงนะครับ ยังไม่หน้าร้อนเลยทีเดียวแต่ว่าเขาบอกว่าช่วงหน้าร้อนก็ร้อนประมาณนี้นะครับ สัก30 องศาอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าช่วงหน้าหนาวไม่น่าเชื่อนะครับ ที่นี่เนี่ย ในกรุงเบลเกรดเองเนี่ยมีหิมะตกปกคลุมด้วยหิมะด้วยนะครับ แต่อาจจะอยู่แค่ไม่กี่วันสัก 5 วัน 10 วันมีหิมะนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นบางช่วงของประเทศเขาเนี่ยนะฮะบนภูเขาเนี่ยบางทีหิมะปกคลุมตลอดเป็นหลาย ๆ เดือนเลยนะครับนี่นะครับก็เป็นโซนของที่เรียกว่าเมืองใหม่นะครับของเบลเกรดนะครับ ซึ่งบริเวณริมแม่น้ำซาวาแห่งนี้นะครับ ก็ ช่วงเย็นเนี่ยจะมีแบบโอ้โหเป็น ร้านอาหารสวยๆเยอะเลยนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไปด้านบนนะครับ ป้อมปราการครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บนป้อมปราการคาเลมแมกดานนะครับ จริงๆมันเป็นภาษาคล้ายๆภาษาตั้งแต่สมัยออตโตมันก็คือเป็นภาษาตุรกีประมาณนั้นนะครับ คาเลมเนี่ยก็คือแปลว่าป้อมปราการ แมกดานเนี่ยจริงๆก็คือหมายถึง สนามสู้รบนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ย ที่นี่ก็คือเหมือนป้อมปราการที่สู้รบนั่นเองครับนะครับ ก็คือวิกเตอร์นะครับ ซึ่งเป็น รูปปั้นที่เขา create ขึ้นมานะครับ เป็นสัญลักษณ์หลังสงครามโลกนะครับ ครั้งที่1นะครับเขาก็สร้างตัวนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งเป็นรูปคนเปลือยนะครับ ผู้ชายเปลือย แล้วก็ ด้านหนึ่งถือเหยี่ยว อีกด้านหนึ่งถือดาบนะครับ เดิมไม่ได้ตั้งอยู่ตรงนี้ แต่เขาย้ายมาตั้งตรงนี้ เพราะว่ามีคน complain ว่าเนี่ยเป็นเหมือนกับรูปปั้นผู้ชายเปลือยนะครับ พอเข้ามาตั้งตรงนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นสัญลักษณ์ว่าที่นี่เนี่ยก็คือเป็นสัญลักษณ์ของกรุงเบลเกรดนะครับของเซอร์เบียนั่นเองครับ ตั้งอยู่ที่ แม่น้ำซาวากับแม่น้ำดานูบนะครับ อยู่บนป้อมปราการนี่เองครับ
For some prisoners.
นี่นะครับก็คือเป็นคุกนะฮะ เก่าแก่ตั้งแต่ปี 1717 นะครับ เมืองด้านหน้านี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมกันด้วยนะครับ ในอดีตเนี่ยตรงนี้เป็น ของ Hungary Empire นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับที่เห็นด้านหน้าเราเนี่ยจะเป็นแม่น้ำซาวานะครับ ส่วนด้านนี้นะครับถ้าเรามองมาเนี่ยจะเป็นแม่น้ำดานูบนะครับนี่นะฮะดังนั้นเนี่ย บนป้อมปราการที่เราอยู่นะครับ เป็นของออตโตมันนะครับ ดังนั้นเนี่ย บนป้อมนี้จึงเหมาะที่จะเป็นชัยภูมิที่เหมาะสมในการป้องกันเมืองของเขานั่นเองนะครับ ส่วนพื้นที่ป่าที่เราเห็นระหว่างแม่น้ำสองแม่น้ำนี่นะครับ มีความสำคัญมากนะครับเขาพยายาม preserve ไว้ไม่มีสิ่งก่อสร้างใดๆเลย เพราะเขาบอกว่ามีนกหลากหลายชนิดมากนะครับ แล้วเขาจะเก็บให้เป็นธรรมชาติ ซึ่งมันอยู่ใกล้เมืองเป็นปอดของเมืองนั่นเองครับบริเวณนี้นะครับสาเหตุที่ชื่อว่า Great Wall Island นะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นเหมือนกำแพงเมืองอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าในอดีตเนี่ยนะครับ เวลาข้าศึกมารุกรานเนี่ยนะครับ ฝั่งนี้นะครับฝั่งของ ข้างบนนี้นะฮะออตโตมันเนี่ยเขาก็จะอยู่บนป้อมปราการ ส่วน ศัตรูเนี่ยก็จะบุกรุกมาทางน้ำนั่นเองนะครับ และบริเวณนี้ทั้งหมดนะครับเราเรียกว่าคาเรมแมกดานนะครับ รวมไปถึงด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นเขตของทหารนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะฮะยังมีสิ่งก่อสร้างเก่าๆอีกนะครับ ในยุคอดีตเนี่ยอาจจะมี เนี่ยฮะสิ่งก่อสร้างให้เห็นอยู่นะครับ ก็มีโรงอาบน้ำของตุรกีนะครับ หรือสิ่งก่อสร้างตั้งแต่สมัยโรมันนั่นเองนะครับ คนที่จะมาเที่ยวคาเลมแมกดานนะฮะต้องเป็นคนที่มีแรงหน่อยเพราะต้องปีนขึ้นแล้วก็บริเวณมันกว้างขวางมากนะครับ ต้องเดินขึ้นมาแล้วก็วนรอบแล้วก็แดดจะร้อนนะครับ นี่ผมทาครีมกันแดดมาแล้วนะครับ แต่ยังมีจุดที่ต้องไปอีกหลายจุดเลยครับ จะพาผมมาจุดที่ถ่ายรูปแล้วสวยมากนะครับ นี่นะฮะมันอยู่ตรงนี้นะครับ ป้อมปราการที่นี่เนี่ยนะฮะก็คือเริ่มต้นเนี่ย มันมีมาก่อนละตั้งแต่สมัยโรมันนะครับก็คือเขาสร้างแต่อยู่ข้างล่างเลยนะครับแล้วมันก็ปลัก หักพังไปหมดแล้วนะครับไม่เหลือนะครับแต่ว่าเมนหลักปัจจุบันนี้ก็คือเป็นป้อมสมัยออตโตมันนั่นเองครับเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปตรงนี้กันนะครับ ประตูนี้ก็คือด้านบนเนี่ยก็เป็นที่ของทหารด้านล่างก็คือเป็นของประชาชนนั่นเองนะครับ และนี่ก็เป็นชื่อของประตูนี้นะครับ เดฟเทอร์ดานะฮะนี่นะครับชื่อประตูนะฮะตั้งแต่ปี 1693 ถึง 1696 นะครับ มาถ่ายรูปตรงนี้กันได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นหอคอยนะครับไว้สำหรับสังเกตการณ์นะครับเวลาเรามองไปด้านล่างก็จะเห็นพื้นที่แบบกว้างๆศัตรูมาทางไหนเนี่ยเขาก็จะเห็นชัดเจนเลยนะครับจากหอคอยตรงนี้นะฮะ เป็นโบสถ์ที่ชื่อว่าดอกกุหลาบเล็กนะฮะจะเห็นว่าด้านหน้าเนี่ยมีรูปปั้นของ นักรบนะครับในอดีตกับนักรบใน สมัยสงครามโลกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาษาที่ เราอ่านไม่รู้เรื่องนะครับ แต่ลองเข้าไปชมข้างในกันนะครับ นี้นะครับก็เป็นจุดที่สำคัญจุดหนึ่งนะครับนั่นก็คือว่าเป็นจุดที่เขาฝังศพนะครับเหล่าทหารนะครับที่สละชีวิตนะครับในการที่จะปกป้องนะครับเซอร์เบียนะครับในสมัยสงครามโลกครั้งที่1นะครับนี่นะครับในราวๆปี 1915 นะครับนะที่นี่นี่เองนะครับก็คือเขายืนหยัดที่จะสู้รบอยู่บริเวณนี้นะครับจนกระทั่งเขาเสียชีวิตเพื่อที่จะให้ กษัตริย์ออกไปก่อนนั่นเองนะครับ เมื่อกษัตริย์หนีออกไปแล้วนะครับหลังจากที่เสร็จสิ้นสงครามนะครับกษัตริย์ก็สามารถที่จะกลับมาที่นี่ได้อีกทีนะครับนี่ก็คือเป็น เราทหารกล้านะครับที่ยืนหยัดต่อสู้นะครับเพื่อ ปกป้องนะฮะเบลเกรดประเทศเซอร์เบียไว้นี่ครับ เป็นธรรมเนียมของ โบสถ์นะฮะด้านหน้าก็จะมีที่จุดเทียนรำลึกถึงผู้เสียชีวิตนะครับปัจจุบันโบสถ์นี้ก็ยังเป็น ที่ที่ให้นักท่องเที่ยวมาชมแล้วก็เป็นโบสถ์ที่ยัง ฟังก์ชันอยู่นั่นเองนะฮะ จุดนี้ก็จะเห็น2โบสถ์อยู่ซ้อนกันเลยนะครับ อนุสาวรีย์นี้นะครับก็รำลึกถึงตั้งแต่ศตวรรษที่ 15 นะครับ ก็คือเบลเกรดนะครับ ก็เริ่มต้นมีชื่อนะครับ แล้วก็เริ่มสร้างเมืองตั้งแต่สมัยนั้นนั่นเองนะครับ ศตวรรษที่ 15 ครับ ออกมาตรงนี้นะครับ เราก็เห็นตรงนี้นะฮะ Military Museum นะครับ ก็คือเป็นพิพิธภัณฑ์ทางทหารของเขานะครับ ด้านบนแถบด้านบนนี้นะครับ ก็คือปืนนะฮะตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่ 1 หมดเลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับนี่นะฮะก็คือตั้งแต่รถถังต่างๆ สมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 นะครับ แล้วก็นี่ครับอันนี้ก็สำคัญนะฮะอันนี้เป็นจรวดนะครับนี่ล่าสุดเลยนะครับ ตั้งแต่ปี 1999 นะครับ 20 กว่าปีที่แล้วในจรวดนี้นะครับ ยิงเครื่องบินที่ว่า invisible ก็คือเครื่องบินที่แบบว่า มองไม่เห็นนะครับ จากเรดาร์เนี่ย จรวดนี้สามารถยิงเครื่องบินอเมริกาได้ครับนี่นะครับลองเข้าไปชมใกล้ๆนะครับ นี่คือจรวดนะครับที่ เนี่ยฮะเซอร์เบียเคยใช้ในการยิงเครื่องบินรบของสหรัฐนะครับ เป็นเครื่องบินที่เรียกว่าล่องหนนะครับ เนี่ยฮะ ปี 1999 ครับ ผมขึ้นมาอยู่ด้านบนนี้นะครับ นี่นะฮะมีปืนใหญ่ สมัยสงครามโลกครั้งที่ 1สงครามโลกครั้งที่ 1ปืนเขาเป็นแบบนี้นะครับ นี่ฮะ ผมได้จับแล้วครับ โอ้โหเป็นร้อยปีนะครับนี่ฮะสมัยก่อนสงครามโลกหนึ่งเขาสู้กันแบบนี้ นะครับ นี่ฮะมีปืนใหญ่ตรงนี้เยอะเลย นะครับ อันนี้เป็น นี่ฮะ กำแพงเมืองนะครับ เรามาชมดูฝั่งนี้ นะครับ สมัยสงครามโลกครั้งที่ 2อยู่ข้างล่างนู่นนะครับ ตรงนู้นนะครับ แล้วก็แน่นอนครับตรงนี้ จรวดนะฮะ ลองชมบรรยากาศ ด้านบนกำแพงนี้นะครับ ป้อมปราการนะครับคาเรมแมกดานนะครับ นี่นะ พลาดไม่ได้เลยนะครับ ถ้า ใครมาเบลเกรดนะครับ มาที่ เซอร์เบียอย่างนี้นะครับ ต้องมา ที่นี่นะครับ เดี๋ยวไปเดินต่อครับ แดดร้อนมากเลย ควรจะ มีปลอกแขนจะดีมากครับ ตรงนี้นะครับก็คืออนุสาวรีย์สำหรับบาสเกตบอลนะครับ นี่นะครับการเล่นบาสเกตบอลนี่เป็นกีฬาอันดับหนึ่งนะครับ ของประเทศเขาเลย แล้วก็ที่นี่มีสโมสรบาสเกตบอลแห่งแรกอยู่ที่นี่นั่นเองนะครับ เราเห็นเขาแข่งระดับโอลิมปิกระดับโลกเลยเก่งมากๆเลยครับเซอร์เบีย เป็นอนุสาวรีย์ที่สร้างขึ้นนะครับให้กับฝรั่งเศสนะครับ เพราะในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 1เนี่ยฝรั่งเศสก็ได้มาช่วยเขาไว้นั่นเองนะครับ สร้างขึ้นพร้อมๆกับ รูปปั้นวิกเตอร์นะครับที่เราเห็นนะครับ คนนี้รำลึกถึง ชาวโตมันคนหนึ่งนะครับ ที่ตาบอดแล้วเขาก็ร้องเพลงเกี่ยวกับสงครามในสมัยนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นอนุสาวรีย์ที่ เป็นอนุสาวรีย์หินอ่อนนะครับที่บ่งบอกว่า เข้าสู่ Ottoman Empire นั่นก็คือรูป prince นะครับเจ้าชายนี่นะครับเขาเอากุญแจให้กับ นะฮะ นักรบของออตโตมันนะครับตั้งแต่ปี 1867 นะฮะนั่นก็คือเข้าสู่ยุคของออตโตมันนั่นเองครับ park ที่ใหญ่มากๆเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับมีสวนสัตว์ด้วยนะครับ ถ้าใครที่ชอบดูสัตว์ก็ เดินไปตรงนี้นะครับนี่นะเรายังเดินไม่หมดเลยครับ เราเดินทั้งหมดเนี่ยเขาบอกว่าแค่ประมาณ 15% ของพื้นที่ทั้งหมด แต่ว่าเป็นจุดที่สำคัญสำคัญครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามหมอสองนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ